สวัสดีครับผมเทพช้าง วันนี้เราจะมา เล่นอีเวนต์กัน ผมจัดทีมไว้แล้วเรียบร้อย แล้วก็ปั้นมาแล้วบางส่วน ถ้าเกิดไม่ผ่านก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่า เราขาดอะไร รอมันโหลด โอเคมาละ วันนี้เราจะเล่น เอ่ออันบนก่อนแล้วกันนะ โอ้ยสึก มันใช้ ผมเตรียมมาแล้ว หวังว่าจะโอเคนะ จริงๆมันยังเป็นทีมแบบไม่สมบูรณ์ขนาดนั้นด้วยนะ เอ้า ไม่ได้มาเช็คตรงนี้ว่าใส่ซ้ำกันได้ไม่ได้วะ สวยละ ตอนจัดทีมไม่ได้ดูเรื่องนี้ ออกกัน ตอนแรกผมใส่เป็นแบบนี้ ถ้าใส่แบบนี้ก็จะใส่ โอ้สวยแล้ว ตัวไม่พอคราวนี้ โอ้สวย <laughs> สวยแล้ว สวยแล้วทุกคน ตัวไม่พอ อืม งั้นเราเอาเป็นทีม นาแม็กก่อน นาแม็กใส่ไอ้พวกนี้ได้บางตัว มันมี ผมขอไปคิดแบบ โอเค ผมลองเป็นทีมนี้แล้วกัน ไม่รู้จะไหวแค่ไหนเนี่ย จริงๆผมอยากเปลี่ยนตัวนี้ออกนะ ถ้าตัวนี้ออกใครเข้าดี มันลิงก์กับใครบ้างอ่ะ มันน่าจะไม่ลิงก์กับพวกพระเอกแน่นอน อ๋อเดี๋ยว แล้วก็ใส่เป็น ดิจิต้าเข้าไป ไม่รู้ว่าไม่มีตัวละ โอ้เราปั้นมาตั้งนานสุดท้ายเป็นงี้เลย เอาเป็นอันนี้ละเอามาช่วยเราแบก แอล อาร์ สักตัว ตัวนี้กัน ลองดูทำอะไรไม่ได้ละ โอ้โหปั้นมานานมากอะ แต่ลืมมาดูว่าแบบมันใช้อะไรได้แบบไม่ครบ สวยเลย อยากลองเล่นตัวนี้ละ เฮ้ยมี passive skill อะไรด้วยนะโคตรเจ๋งเลยนะมีทุกตัวปะอ่ะทุกตัววะ นี่คืออะไรอะ มาใหม่เหรอ อยากรู้ด้วยมันแทงไหวไหม แทงได้อยู่ แปลว่า link skill โอเคนะ damage ขนาดนี้ สองหลอดมันจะเพิ่งเวลหนึ่งนั่นแหละ ไปจะถึงเวลสิบเอ็ด นี่มันก็โหดอยู่นะตัวนี้ damage ใช้ได้ด้วย แอนิเมชันก็เท่ดิ เบิ้ลไปสามที เวลหนึ่งสบายละ อืมผมรู้สึกว่า เอาใครมาแทนเบจิต้าดีไหมวะ อยากได้อะไรที่แบบว่ามาลิงก์กับโกฮังอ่ะ อืม ลองไปดูอีกที เบจิต้าเหมือนจะไม่ค่อยปะ โกฮังไม่ค่อย โกฮังเบาหว่องเลยโดนตีแรงเลย อือหือ ไม่ได้ link skill อะไรเลย โอ้โห กากมากตัวนี้ ไม่ได้เลย ใช้พวกโกคูไม่ได้เลยต้องไปปั้นฟรีเซอร์อย่างเดียวเลย ดูดิโดนตีแรงมาก บอสจะไม่ใช่ท่าไม่ตายเลยนะ ผมไปดูตัวอีกที เราไปดูตัวกันอีกที เรามีอยู่แค่เนี้ย ได้สี่ได้ห้า ได้หกได้เจ็ดอ่ะ ตัวนี้จริงก็ปั้นง่ายนะ สามสิบห้าชิ้นได้ดาวลุงเลย แต่ไม่มีที่ up skill ว่ะ แล้วก็ไม่มีตัวอะไรมากมายละ อันนี้ก็ทำง่าย อืม และคือสองตัวเนี้ยผมทำ อี ซี เอ ไม่ได้ด้วยมันต้องใช้กุญแจสีแดงนะ กุญแจสีแดงผมหมด ผมเอาเหรียญเขียวไปแลกได้นี่หว่า จัดไปผมไปปั้น สองตัวนี้กัน แล้วเดี๋ยวมาลุยกันต่อและอีกคนหนึ่งผมคิดว่าผมจะเอาเป็น ใครสักคน ที่ปั้นง่ายๆนะ เพราะปู่ผมก็ไม่เหลือละต้องไปหาตัวแบบว่า ที่อยากทำตัวเนี้ย อาจจะทำตัวนี้ละเท่ดิเราก็อยากปั้นมานานละโอเคเดี๋ยวผมไปปั้นแป๊บ โอเคผมลงตัวนี้มาถึงด่านสามสิบเอ็ดละ กว่าจะครบ เอาเวกกันดีกว่าเฮ้ย เหมือนเงินจะไม่พอ เงินไม่พอแน่ๆเลย ไปฟาร์มเงินต่อ มา ถึงเวลาอัพ หาเงินมาแล้วกว่า ห้าสิบล้านใช้ตรงนี้ก็แทบจะหมดเกลี้ยง อัพไปเลย ชิงแล้วก็ไป training เปลืองเงินชีพเป่ง นี่เหลืออีกตัวหนึ่งนะเนี่ยก็จะครบ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งถ้าเราทำต่อนี้วันนี้จะไม่ได้ลงคลิปแหละเพราะมันจะหกโมงแล้ว เราต้องไปลุยเท่าที่มีถ้าไม่ผ่าน part ไหนแล้วเราค่อยมาลุยกันต่อ อี พี ต่อไปนะฮะ ลุยกันเท่าที่มีก่อนแล้วกัน ไม่งั้นนานแน่นอน และโหลดตัวนี้ก็นานเช่นกัน ผมจะเลือกก่อนผมใช้ตัวอะไรดีผมจะดูจากคนอื่นที่เขาใช้กัน โหลดนานนะวันนี้เน็ตกากอ่ะ ไปดูคนอื่นสิ เขาใช้ตัวนี้กันวะ ไอ ตัวเหลืองนี่มันแทนใครนะ ใช้โบรี่ ไม่ค่อยมีเลยฮะ เอาโบลี่มาแทงได้ไหม ลองเปลี่ยน เดี๋ยวนะไอตัว ไอ้นี่น่าจะลิงก์ดีกว่า ขอเลือกไปโอเคผมลองทีมนี้แล้วกัน ถ้าไม่ผ่านเราจะลองใหม่สักรอบโอ้ตัวนี้ผมอาทิตย์เด่นเนาะ ลืมไปได้อย่างไรนี่ ลุยครับ พร้อม leader เป็น ตัวเดิมเดี๋ยว เอาแบบนี้นะทีม let's go ลุยกันว่าจะไหวไหม ผมไม่รู้ว่าตัวเหลืองตีเท่าไหร่นะไอตัว อี ซี เอ Super อี ซี เอ เนี่ยอยากลองแบบนี้ดู ไม่ได้ลิงก์เลยเว้ย โหไม่ได้เลยวะ ได้ลองไอเหลือง ไป อาจจะแท้งดีก็ได้ แต่เป็นหน้าเบจิต้ามาเลยว่าเบจิต้าไม่ค่อย ไม่ลิงก์กับเพื่อนเลย สิบหกล้านเลยเหรอ เฮ้ยเสียแรงที่ทำมานาน โหดจัด ไม่น่าไปทำตัวแดงเลยเสียปูไปเรื่องเยอะ เดี๋ยวได้ก็ได้ทำไปเข้าคอลเลกชันอ๋อผมลืมเปิดเสียงเกม ต้องจบรอบนี้วะต้องรีเกมใหม่ ไอตัวนี้ตีแรง ต้องไว้ตรงกลาง ไอ้นี่มันซูเปอร์ อี ซี เอ แล้วใช่ไหมยี่สิบอ๋อมันไม่มีซูเปอร์ อี ซี เอ แต่ไม่มีเสียงเกมเงียบกริบเลยวะ น่าจะผ่านแล้วสบาย เพราะว่าบอสเพิ่งเวลสอง เท่านั้น ผมต้องมองกล้องเพราะเดี๋ยวจะมอง โอ บี เอส ถ้าผมมองกล้องจะได้มองคนดู นี่ดูไอ้ฟรีเซอร์สีฟ้าตีนะโคตรแรง จะถึงมือมันหรือเปล่า รอบหน้าผมเอาไอ้ ตัวสีเหลืองมาเลยวะซูเปอร์ อี ซี เอ ตีโคตรแรงเลย ต้องเปลี่ยนเวจิต้าออกว่ะเออผมไปดูก่อนเอาใครดี โอเคเวลสองพัน ง่ายได้เดี๋ยวไปรีเสียงเกมเนี่ย มาเลยกันต่อผมจะเอาตัวเหลืองฟรีเซอร์ซูเปอร์ อี ซี เอ ว่าเพื่อนจะมีใช้กันบ้าง ไม่มีเลยวะ ต้องใส่ธาตุอะไรเข้าไปบ้างดูแบบ นาแม็กแล้วกัน ที่ไม่มีใคร ใช้เหรียญนี่อ่ะ ให้ผมใส่ ดับเบิลยู ไอ เดี๋ยว ไม่มีวะ ตัวนี้ดีปะ ลองตัวนี้ดู เอ้า ลืมเปลี่ยนเวจิต้าโอ้โหสับไปจัดทีมมาเมื่อกี้ เดินไปจัดในทีมหลักไม่ได้จัดตรงนี้ ไม่เป็นไรตัวนี้ก็ได้ นี่เราทำ อี ซี เอ มาหมดแล้วตัวนี้แทงอยากลองว่าตัวนี้จะแทงได้ดีแค่ไหนหกหมื่นเอง อันนี้ดีกว่า อันนี้น่าจะเดือดกว่า อันนี้ไว้ตรงกลางเหรอไม่ได้ต้องตรงนี้ ไป มาดูกันว่าตัวสุดท้ายเราจะยื้อได้สักแค่ไหน ผมอยากรู้เหมือนกัน เสียงเกมมันดูดังเลย สี่ล้านสอง เสียดายว่ะที่ไม่มีใครให้ยืมตัวนั้นเลย ตีแรงอยู่เลย แล้วก็แทงได้ดีด้วย แต่เสียดายว่าเอาเบจิต้าเข้ามา เมื่อกี้จริงๆก็ผมเปลี่ยนไปอีกตัวแล้ว ผมเปลี่ยนเป็นเบบี้ เราต้องลองไปเรื่อยๆว่าตัวไหนจะเข้า เพราะว่าเราไม่มีเวลาปั้นละ วันนี้เราต้องลงคลิปละ เดี๋ยวนะขอเล่นได้สักแบบ เวลห้าเวลหกมันกำลังดี อุ้ยแทงได้อยู่ เพราะเรา อี ซี เอ เข้ามาแล้วไงล่ะ เนี่ยไม่ได้ลิงเลย เฮ้ยแบบนี้ได้อยู่นะ สี่ล้านสอง แล้วเราก็ปูทางแล้วกัน สวยเลย น่าจะตีแรงจัด ยี่สิบล้าน ถ้าเมื่อกี้เอาเบบี้เข้ามาอาจจะเดือดกว่านี้ เบบี้นี่ลิงก์กับหลายตัวอยู่ แต่ถ้าไม่ลิงก์กับตัวที่ไอสีเหลืองนี่ผมว่าว่าจะเอาออก เฮ้ย สล็อตไหนแล้ว นี่ เบบี้ เปลี่ยนลีดดีกว่าวะ ตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ เอ้ย นี่ไง โอ้แต่มันไม่ได้เพื่อนในทีมเลยวะ ใช้ไม่ได้ มันเอาเป็น ตัวนี้ก็ได้ โอ้เสียดายว่ะ ลีดมันไม่ได้ช่วย <coughs> เบจิต้าแปลงร่างไปแนวเฉียงละ สี่ห้า ลิงเยอะปะ สามอัน สิบหกล้าน ไม่ค่อยติดคีย์เลยนะตัวนี้ แต่แรงมาก นี่บอสจะตายอยู่แล้วนะ เดอะแบกของจริง จริงๆคนเขาใช้ตัว Super อี ซี เอ Freezer กับ ตัวอื่นกันอะแต่ผมก็ไม่รู้ว่ะ ไอ้พวกนี้เนี่ยเอามาแทงล้วนๆเลย ระหว่างนี้ผมหาข้อมูลไว้ดีกว่าว่าเขาใช้ตัวอะไรกัน ที่เล่นกับ Super อี ซี เอ Freezer ลิงก์สองอัน ทีแสนเก้า เออ เอาไปข้างหน้าก็ได้ไวอยู่ละ ของดี ไอ้ฟรีเซอร์ตัวนี้โหดจริง พลังโคตรแรงเลย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครเขาทำ ฟรีเซอร์กันแล้ววะ เขาไปเล่นกิจกรรมใหม่กันละ ผมได้มาเล่น โอเค เวลต่อไปกันเถอะ เวลห้า สรุปแล้วเบบี้ดีไหม ลิงก์ดีหรือเปล่า แต่เมื่อกี้ก็โอเคอยู่นะ งั้นถ้าไม่ผ่านเราค่อยเปลี่ยนแล้วกัน แต่ยืมเพื่อน ยืมเพื่อนผมลองตัวนี้มาเดี๋ยว ไม่รู้ว่าอยากได้ตัวอะไรที่แบบ ตีแรงๆบ้างอะ นี่ตอนนี้เหมือนพึ่งแค่ฟรีเซอร์เหลืองตัวเดียว ลิงก์สี่อัน อ่าไอ้นี่แทงเนี่ย เฮ้ยแต่ ลูกแก้วฟ้าวะ ลุยเลย น่าจะไหวอยู่นะ อุ้ยสบาย ทำไมบอสตัวนี้มันไม่ค่อยจะทำไม่ตายใส่เราเลยวะแปดล้านห้ารอบนี้ผมรู้สึกว่าผมเก็บลูกแก้วเยอะนะมันตีเบาจังวะ บอสโหดขึ้นป่ะ ตีไม่ค่อยเข้าละ เกมยื้อเกมยื้อ อืม คูลเลอร์ดันแบบตีแรงกว่า อุ้ย เบบี้พลังสิบเอ็ดล้านว่ะ นานๆจะได้เห็นพลังเยอะขนาดนี้ สงสัยอยู่ถูกทีม ไม่คิดว่าเบบี้จะโหดขนาดนี้อะดิ โหดจัดด้วยแกโหดจัด ของแท้เลยเมื่อกี้ แต่เราน่าจะได้ อี ซี เอ ตัวนี้อย่างสบายๆแล้ว เบบี้ซัดที่ไปยี่สิบล้าน มันลิงก์กับใครบ้างวะ ได้หนึ่งอัน ไม่ได้เลย ตอนนี้เรา อี ซี เอ แล้วเนี่ย แต่เบบี้มันไม่ตรงแคทเนี่ย เอามันไปอยู่ไม่ได้ รอให้มันแทงเลยกันปะ มอบงานให้มัน ดูดิ มันจะแทงได้ไหม รู้แล้ว รู้แล้ว ว่าแทงไม่ได้ จะได้เอาไว้หลังสุด เฮ้ยบอสมันตีแรงขึ้น ตีสามหมื่นโอ้โหนี่เวลหกเองนะเนี่ย แรงขึ้นมหาศาลเลย คูลเลอร์ตีไม่เข้าแล้ว ผมว่าบอสโหดขึ้น แต่บอสถึกขึ้นจริง แต่ฟรีเซอร์เหลืองเรายังไม่ได้ออกลงอะไร รอฟรีเซอร์เหลืองออก อยากรู้ว่าจะตีเข้าไหม ตายไหม คิดว่าตายไหม หืม ไม่ไหววะ เราได้สุดเวลหกอ่ะ แล้วต้องไปฟาร์ม ตัวเพิ่ม ตัวนี้ก็ตัวฟรีน่าไปทำอยู่นะ เขาใช้ทีมทรังเนี่ยนะ มันไหวจริงๆเหรอ มันก็น่า น่าลองนะ อืม อยากไปลองอยากไปฟาร์มสองตัวนี้มาเข้าทีม ถ้ารอบนี้ไม่ผ่านเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มสองตัวนั้นนอกรอบแล้วกัน น่าจะดีจริง แต่คนเขาใช้ตัวนี้กันเพียบเลยวะ เอามาลองดู อู้ลีด ลีดสองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอเพิ่งเห็น นึกว่าร้อยเจ็ดสิบ เฮ้ย ไปลิงก์กับไอ้นี้มากกว่า มันโดนบอสตีตายเลย ไอ้นี่แทงไหวปะเนี่ย ก็ต้องลอง อันติไม่ได้ โอ้ ลองอ่ะต้องลอง เราไม่สามารถเอาเบบี้ไปยืนแทงได้ โอ้โห มีโอกาสรอดอยู่นะ เดี๋ยวเราก็มาใช้อันติตอนแรก เรามีตัวนี้ไหมวะ ไม่น่ามี ทีมโคตรกากเลยตอนนี้ ต้องไปฟาร์มเพิ่ม มา เฮ้ยลูกแก้วอย่างกาก ยังไงดีวะ โอ้โห ไม่น่าไหววะ เผื่อตายแต่คูลเลอร์นะ โคตรจบเลย ฟาร์มมาตั้งนาน ขออีกรอบนึงกัน รอบนี้ไม่ผ่านพอละ เดี๋ยว อี พี หน้าผมไปฟาร์มสองตัวนั้นมา เฮ้ย คืออะไรอะ ท่าโคตรเท่เลยวะ เฮ้ยตัวนี้เท่ดีวะ ตีเบาจุง ผมว่าตายที่เบบี้แหละ เหมือนเดิม ไม่ไหว โอเค อี พี นี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าผมจะไปฟาร์มตัวมาเพิ่ม บ๊ายบายครับ